สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยูทูบและเฟซบุ๊กแฟนเพจ เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณหลายๆ บ่ว่าสิเป็นไผอยู่ไส ได้มาพ้อได้มาเห็นกัน ฝากซอยเบิ่งซอยแชร์คลิปวิดีโอ ทักทายกันเนาะ พิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนะคะ บอกกล่าวทักทายได้ เป็นไผอยู่ไสจั่งซี้เนาะ ขอบคุณพิเศษ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คลิปนี้เว้าเรื่องราวดีๆ สู่กันฟังค่ะพี่น้องค่ะ พอดีสาวน้ำยืนไปเห็นบอสโจ หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นแชร์โพสต์ของบอยศิริชัย หัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยมานะคะ ความฮักแพงเป็นพี่เป็นน้องกันในวงการพี่น้อง ความฮักแพงที่หนุ่มโจหรือว่าบอสโจมีต่อทางด้านของบอยศิริชัย หรือว่าน้องแอน อรดีนะคะพี่น้องค่ะ กะจะให้เฮาได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ค่ะ ในการทักทายกันเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน หรือแม้กระทั่งมื้อเปิดฤดูกาล เมื่อปิดฤดูกาลจั่งซี้เนาะ เฮาก็จะได้เห็นว่าเพิ่นไปมาหาสู่เยี่ยมยามถามข่าวกันคือว่านะคะ นี่ก็เพิ่น หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นแชร์มา เพิ่นว่าน้องทั้งสองก็สู้ๆ เด้อทางพุ้น เพิ่นว่านะคะ ซึ่งเพิ่นแชร์โพสต์ของบอยศิริชัยมา บอยศิริชัยเพิ่นโพสต์ขอบคุณค่ะ เพิ่นโพสต์ขอบคุณบอสโจนะคะ เพิ่นเขียนว่า ขอบพระคุณพี่ชายบอสโจ ที่ไม่เคยหายไปไหน เป็นทั้งครู เป็นทั้งพี่ชายที่น่าฮักครับ เพิ่นว่า ซึ่งก็มีบทสนทนาเพิ่นคุยกันนะคะพี่น้อง กับน้องแอนนี่ล่ะ เพิ่นก็คุยกันสามคนเพิ่นนี่ล่ะนะคะ แอน อรดี บอยศิริชัย หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ อันบอสโจบอกว่าออกเพลง ปล่อยเพลง ขอให้ปังๆ นะน้อง ว่าซั่น เดี๋ยวอ้ายสิแชร์ซอย ว่าซั่นเนาะ ส่วนทางน้องแอนก็เลยว่าขอบคุณเด้อจ้าอ้าย บอสโจก็เลยว่าปังๆ น้องแอน เพิ่นว่าน้องแอนก็ขอบคุณไปเนาะ ใส่หัวใจไปนำ แล้วก็ในส่วนของบอสโจก็เลยว่า และดีใจกับน้องบอยนำ ได้รับรางวัล เพิ่นว่า บอยศิริชัยก็เลยบอกว่า ขอบพระคุณครับผมอ้าย ว่าซั่น คือมื้อนี้นะคะพี่น้อง มื้อนี้ในส่วนของน้องแอน อรดี เพิ่นปล่อยเพลงใหม่พี่น้อง นี่ล่ะเป็นที่มาว่าปล่อยเพลงใหม่ก็ขอให้ปังๆ ดังๆ นะคะ ก็คือมื้อนี้น้องแอน อรดี ปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า ผู้สาวอ้ายเก่งคือหยัง ว่าซั่น ผู้สาวอ้ายเก่งคือหยัง เนี่ยปล่อยมา ตอนนี้ยอดวิวก็ไป 50,000 กว่าวิวแล้วค่ะพี่น้อง ก็เป็นแฮงใจให้กับน้องแอน อรดีเนาะ เป็นแฮงใจให้กับน้องแอน อรดี ส่วนในมื้อนี้พี่น้องคะ ในมื้อนี้บอยศิริชัยนะคะ เพิ่นก็มีคิวเข้าไปรับรางวัลพี่น้อง มีคิวเข้าไปรับรางวัลเป็นรางวัลคนดีศรีสารคามนะคะ วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นี่เพิ่นโพสต์ไว้นะคะ ณ ห้องประชุมพระธาตุนาดูน ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม เพิ่นว่านะคะ เพิ่นก็มีการนัดหมายในส่วนช่วงเช้าเนาะ ตั้งแต่ 8 นาฬิกา 30 นาที ฮอด 10 นาฬิกา แฟนคลับไปร่วมยินดีและถ่ายภาพได้ครับ เพิ่นว่า เพิ่นก็นัดหมายกับ FC ของเพิ่นนั่นล่ะนะคะ จั่งว่าเฮาได้เห็นข้อความที่บอสโจเพิ่นร่วมแสดงความยินดีกับน้องทั้งสองคนนะคะ ออกเพลง ปล่อยเพลง ขอให้ปังๆ นะน้อง เพิ่นว่า เดี๋ยวอ้ายสิแชร์ซอย ว่าซั่นเนาะ เนี่ย น้องแอน อรดี เพลงใหม่ ผู้สาวอ้ายเก่งคือหยังนะคะ แล้วก็รางวัลในส่วนของบอยศิริชัยได้รับเนาะ เป็นรางวัลคนดีศรีสารคามนะคะ ที่เพิ่นได้รับก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านของบอยศิริชัยนะคะ หัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ส่วนน้องแอน อรดีมื้อนี้ออกเพลงใหม่ก็ขอให้ปังๆ ดังๆ คือว่าเนาะ นี่เป็นเรื่องราวดีๆ พี่น้องค่ะ ที่เห็นบอยศิริชัยเพิ่นโพสต์เนาะ เพิ่นยกให้บอสโจเนี่ยเป็นทั้งครู เป็นครูบาอาจารย์เนาะ เป็นแบบอย่าง แล้วก็ยังเป็นอ้ายที่น่าฮัก เพิ่นว่านะคะ เป็นเรื่องราวดีๆ ที่อยากเว้าสู่กันฟัง ส่วนมื้อแลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งค่ะ ไปเป็นแฮงใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่ทางบ้านทุ่งนางโอกค่ะ ตำบลทุ่งนางโอก อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะคะ 29 กุมภาพันธ์ อยู่ที่บ้านทุ่งนางโอก ไปม่วนซื่นนำกันพี่น้อง เห็น FC มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับไอ้กานต์ชัยลงไปเนาะ เพิ่นมาคอมเมนต์ว่าสาวน้ำยืนไอ้บ่ไปบ่ ว่าซั่น มือกล้องชวนอยู่ค่ะ ว่าสิไปอยู่เด้ <laughs> ว่าสิไปอยู่เด้ ฟ้าวไปเด้อ ฟ้าวไปเด้อ เพิ่นว่าเจ้าภาพยกให้เบิดสาเลยเด้ เพิ่นว่า หืม ยกให้สาวน้อยเบิดสาเลยบ่คะ คือสิมาคักแท้บัดตานี้นะคะ นี่ เพิ่นบอกสาวน้ำยืนมานี่ เพิ่นบอกว่าเจ้าภาพยกให้สาวน้อยเบิดสาเลย เพิ่นว่า ฟ้าวไปเด้อสาวน้ำยืน ว่าซั่น ไปม่วนซื่นกับพี่น้องทางยโสธรเนาะ เอ้า ไป พี่น้องไปก็ไปเถอะว่าซั่น พ้อกันทักทายกัน ถ่ายคลิปร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าไปม่วนซื่น ไป ด้านหน้าเวทีไปให้กำลังใจ อ๋อ พิเศษนะ สิได้ไปเบิ่งตลก ซึ่งมีอ้ายคำมอดเนาะ อ้ายคำมอด พรคุณเดช เพิ่นมาขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเป็นตลกใหม่ของวง ได้เห็นคลิปเพิ่นและล่ะ ที่เพิ่นเล่นเมื่อคืนนี้ แต่บ่ทันได้เบิ่งแบบหน้าฮ้านสดๆ เนาะ เพราะฉะนั้นมื้อแลงค่ะพี่น้อง มื้อแลงจะไปเบิ่งตลกที่มีอ้ายคำมอดมาขึ้น มาเล่นตลกร่วมกับทีมงานที่มีอยู่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ม่วนส่ำใดนั้น เดี๋ยวมื้อแลงนี่ต้องไปพิสูจน์ผลงานด้านหน้าเวทีเนาะ หน้าฮ้าน หน้าฮ้าน จองหน้าฮ้านไว้เผื่อแหน่เด้อพี่น้อง อันสาดผู้ใดอยู่แถวหน้าฮ้านนั่น ขอนั่งนำแหน่เด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอนั่งนำแหน่เด้อว่าซั่น จั่งพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
ลูกสาวชาวนาห่างบ้านนาไกลแดนนาดอน ถิ่นคนบ้านปอนจากบ่อนนอนที่เคยอาศัย ความทุกข์ความยาก หนีความลำบากคนเคยเว้าใส่ ลบคอมเมนต์ด้วยแรงหัวใจ มายืนจับไมค์ส่งเสียงวอนวอน สาวนาลาดอน ยังจำคำสอนพ่อแม่สั่ง ให้หาญให้สู้ อย่าล้มความหวัง สิพ้ออีหยัง ให้อดทนไว้ คึดฮอดหน้าพ่อแม่ ลูกเมื่อยหลายแท้จนน้ำตาไหล คึดฮอดคำเว้าแล้วมีแฮงใจ สิอดทนไปให้ฮอดปลายฝัน คันเมื่อยบ่ย้าน ย้านแต่บ่มีงานทำ ชีวิตของสาวหมอลำ เที่ยวไปกล่อมแฟนทั่วถิ่น ความจนมันบีบ หากินเลี้ยงชีพชาวศิลปิน บางมื้อต้องน้ำตาริน ย้อนคอมเมนต์คนเขาเว้าเย้ย ก็บ่เป็นหยัง เห็นแฟนๆ นั่งอยู่หน้าฮ้าน แค่นี้ก็ใจเบิกบาน เส้นทางฝันบ่ทันฮอดเถิง ลบความเหนื่อยล้า ก็ย้อนมีแฮงใจผู้เบิ่ง ลูกหลานมาขอสนเพิ่ง บ่ทันฮอดเคิ่งเด้อเส้น ทางฝัน